ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม identityv วันนี้เราก็มาอยู่กับ skin แจ็คกันนะจ๊ะที่กลับมาขายกันเนาะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่น นางกระเทยตีพ่อตีแม่มือใหญ่เท่าใบลานแถมยังต่อเล็บเจลอีก <laughs> นะคะชีวิตนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิว skin นี้กันเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลย อุ๊ยพร้อมประดับด้วยนะจ๊ะ
CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน Oh my gosh คลิกเลย cleverpaygame.com เติม identityv ใช้เพียงแค่ UID ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก
ว้าย
ลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ
มาดูกันค่ะว่ากระเทยตีพ่อตีแม่ตัวนี้สามารถชนะแมตช์นี้ได้หรือเปล่านะคะ เล็บยาวสวยขนาดนี้จะไม่ชนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว มาค่ะมาค่ะแล้วก็เข้าเกมมาแล้วนะคะว้ายอยู่ในแมปคือเล็บแดงเล็บเจลเวอร์อะกระเทยมากเกิดมาแล้วก็เดินมาก่อนนะคะเดินมาตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนนะคะไหนดูหนังหน้าอีพวกไม่สวยหน่อยสิเชย
Hello.
จะเออุ๊ยอะไรขาวๆแวบๆขาวๆแวบๆขาวๆแวบๆว้ายหมอกว้าว นางช็อตไปแล้วนะคะนางไม่มีอะไรเล่น <laughs> ชีวิตเธอไม่มีอะไรเล่นก็เป็นเหมือน ว้าย อ๋อ ทุกคนเห็นปะเมื่อกี้ ว้ายฉันโดนพับไม้ใส่ เฮ้ยอีผีเป็ดอีผีเป็ดมึงมานี่เลย ว้ายฉันสีผีเป็ดตัวสูงมือใหญ่เท่าใบลานต่อเล็บเซลด้วย ไม่ใช่เป็ดธรรมดานะเป็นเป็ดกระเทย ว้าย โดนไปค่ะโดนแบบนี้คุ้มมากเลยนะคะเราจะติดหมอกนะคะแล้วก็เดินซิ่งตามมันไปเลยค่ะนี้เดินเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นมาแล้วค่ะ เว้ย ไม่โดนพังอุ้ยเครื่องเหลือสองเครื่องแล้วคือปั่นอันนี้เกินอ่ะคุณน้าเธอปั่นอันนั้นเกินอ่ะคุณน้า ตูมเรียบร้อยไม่รอดค่ะมานี่เลย มาค่ะเราไล่เลยเราจะไม่ทำให้เสียเวลาเปล่าของชีวิตนะคะ อุ้ยหมอกไม่โดน เดี๋ยวนะอีลูก้ามันไปไหนแล้วมันวิ่งไปตรงนู้นแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเก็บเทเลไว้ใช้นะคะว้ายมันลากออก พิษณุโลกเลยว้ายตายนี้เราโดนแกงช้ำเลยทุกคน โอ้ my god โอ้ยโอ้ my god ฉันมาแล้วนะคะฉันมาพร้อมกับเล็บเจลในมือเธอรู้ไหมว่าฉันคือใครคนนั้น ปึ้ง ไม่โดน ไม่เป็นไรโอ้ย ไม่เป็นไรนะคะเรายังอยู่ได้ ยังไงคะยังไงคะ เล็บเจลในมือมันสั่น ว้ายนี่ขอบคุณสำหรับว้ายนะเจอจะไปฝั่งนู้นกันหมดแล้ว ฝั่งนี้หูขึ้นไหม หูขึ้น เปิดประตูมันออกไปแล้วแพ้แล้ว มันแทงจุด ว้าย อีพวกกระเทย เราต้องพลิกวิกาศเป็นโอกิต โอ้ my god มันน่าจะเปิดประตูฝั่งนู้นแล้วโอ้ไม่นะ มาสิ เราออกมาไหมอะ มันไม่ออกมันไปออกเลย เราจะไม่ยอมแพ้นะคะเราจะทวงแต้มคืนมาให้ได้ทุกคนน้อยอ่ะ ฉันน้อยแล้วนะ โอเคโอเค ไล่ดีเลยค่ะฉันขอโทษนะ ฉันจะต้องทำให้ได้ เอาอีดีเลยค่ะเอาอีดีเลย มันอ้อมมาทางนี้นะคะทุกคนเราต้องเดินดักมันนะคะอุ๊ยมันรู้ ว้ายอีนี่เสลอประดับใหม่ เอาไปเลยหนึ่งแผลค่ะพี่ให้ เอาหนูก็ข้ามอยู่นี่แหละ ว้ายไม่มองหน้ามองหลังเลยลูกเข้ามาทางนี้ นางจะวนนะคะทุกคน ว้ายไม่โดนโอ้โอ สวัสดีค่ะจะไปไหนเอ่ย ลูกจะไปไหนคะ ไปไหนคะไม่ให้ไปค่ะ เราเอามาวางตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้นะคะเหมือนข้างบนจะมีคนปั่น ใครเอ่ยใครเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ใครเอ่ยมันจะมีคนลงมาไหม
She was a fairy.
ว้ายไม่โดนได้ไง มาค่ะ เปลี่ยนเลยเอาอีนี่แหละ เอาอีนี่แหละ อะไรคะลูกหนูตายเหมือนเดิมค่ะไม่มีสิทธิ์ห่วงไม่มีสิทธิ์หึงไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น ว้ายอีน้ำนี่ฮิวกันอ่ะ เดี๋ยวเราลากมาตรงนี้ดีกว่า มาอย่าให้มันปั่นอะค่ะทุกคนชีวิตเราถ้าให้มันปั่นมันจะโตเย่วัตตาเบะไอโก ช่างมันเถอะ มาไล่อีนี่ดีกว่า แจกแผลทุกคน ตายค่ะ อุ๊ยมันไปปั่นตรงนู้นกันนะ นี่ ยังไงคะ หนูจะมาไหม ตายค่ะเรียบร้อยค่ะว้าว เรียบร้อยค่ะอีสองคนนั้นมันไม่มีสิทธิ์มันไม่เดินมาฉันก็จะไปหามันเองชอบทำร้ายร่างกายฉันฉันกดแรงมาสองแต่แพ้วแพ้วเนี้ย อีนั่นก็ยังปั่นมั่นเหมือนเดิมเนาะปั่นจนเสร็จอะทุกคน เดี๋ยวนะเครื่องนี้เท่าไหร่ เครื่องนี้80เราโซนอย่าให้นางมาช่วยได้นะน่าจะไม่มีใครช่วยทันแล้วเราไปตรงนู้นดีกว่า มันปั่นอะไรกันฟินเกิน มันฟินอะไรกันขนาดนั้น หมอกในมือมันสั่นนะคะรู้ไหม เราไม่ต้องไปปั่น เราเดินตามอีนั่นเลยค่ะ เราอย่าไปหลงกลมันนะคะอีนั่นมันมีโลงนะคะ อีนั่นมันมีโลงนะคะถ้าเรายังไล่อีนั่นอยู่เราจะแพ้เพราะเราเกิดการเรียนรู้ ยังไงคะอีนี่มันจะลากออกไปไหนลากออกไปยังไงหนูก็แพ้ค่ะหนูเข้าใจไหมคะคำว่าแพ้เจอกระเทยเล็บเจลเข้าไปก็ตายห่าแล้วว้าวฉันเอาแต้มคืนมาให้พี่เบิร์ดได้แล้วพี่เบิร์ดหนูขอโทษนะคะหนูขอโทษมากๆเลย ที่หนูเล่นแพ้ไปตั้งสองตาอ้ายหนูจะเป็นบ้าแล้ว จะร้องไห้ค่ะพี่เบิร์ดหนูขอโทษ หนูบวกคืนแล้วนะคะแต้มกลับมาเท่าเดิมแล้วนะคะ หรือบวกเยอะกว่าเดิมก็ไม่รู้หนูขอโทษ ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยสนุกถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยนะคะหนูต้องขอโทษพี่เบิร์ดนะคะ หนูเล่นแพ้ไปตั้ง2ตา-8แต่หนูกลับมาเล่นอีกตานี้หนูเอาความชนะมาให้บวก12หนูขอโทษนะคะ นะคะทุกคนคือในแรงคือระเบิดมากแล้วหาห้องจะบอกว่าทำไมถึงไปกดในแรงนั่นหรอห้องปกติหาห้อง10 นาทียังไม่ได้เล่นเลยก็เลยลองไปกดแรงก็คือเจออภิเนี่ยมหากาฬแล้วคือเซนสบ้าก็เลยแบบ ลบแล้วใช่ไหมก็ลงอีกตาเดี๋ยวก็ทำไม่ได้ก็หนูจะไปขอโทษพี่เบิร์ด <laughs> หนูก็จะพอแล้ว <laughs> ก็เลยเล่นอีกตาแล้วก็เลยชนะมานะคะ สรุปคือ แรงพี่เบิร์ดบวกมา3นะคะใช่ปะ8 9 10 11 2 3เอ้ยไม่ใช่สิมันก็บวกมาเยอะเหมือนกันนะบวก นะคะคลิปนี้ก็ขอไปนะคะขออนุญาตไป รายงานกรรมที่ฉันทำต่อพี่เบิร์ดก่อนไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย